คนส่วนใหญ่ทราบกันดีว่าในกรณีที่ผู้ประสบภัยจากรถเสียชีวิต พรบจ่ายค่าสินไหม ห้าแสน บาทต่อคน แต่ยังมีอีก สาม กรณีนะคะ ที่พรบจ่ายสินไหม ห้าแสน บาท หนึ่ง ทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวร คือบุคคลนั้นๆไม่สามารถประกอบอาชีพการงานใดๆได้อีกตลอดไป สอง การสูญเสียมือสองข้างตั้งแต่ข้อมือขึ้นไป ขาสองข้าง แขนสองข้าง หรือตาบอดทั้งสองข้าง สาม กรณีสูญเสียอวัยวะตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไป เช่น เสียแขนหนึ่งข้าง และขาหนึ่งข้าง หรือตาบอดหนึ่งข้าง และแขนอีกข้างหนึ่ง รู้ไว้นะคะ เรื่องนี้พรบเรื่องใกล้ตัว ด้วยความห่วงใย พี่แหม่มดวงกรที่ปรึกษาประกันวินาศภัย